สวัสดีครับ พบกับผมอาจารย์เก๋า นักสะสมและนักประวัติศาสตร์มือสมัครเล่นชัยภูมิ วันนี้ผมก็มีโอกาสแวะมาเที่ยว ที่พระพุทธบาทภูชาติ โดยการท่องเที่ยวครั้งนี้จะเป็นการเดินอย่างเดียวเลยครับ โดยพระพุทธบาทภูชาติอยู่ติดกับถนนแก้งคร้อชัยภูมิ ทางหลวงหมายเลข 201 กิโลเมตรที่ 136 ตำบลนาเสียว อำเภอเมืองจังหวัดชัยภูมิ แต่ผมขอแนะนำว่า ขับรถมาดีกว่าครับ ภายในพระพุทธบาทภูชาติก็ไม่ได้ไกลมาก แต่สำหรับคนไม่ชอบเดินน่าจะไม่ชอบ และก็ยังมีน้องหมานั่งเฝ้าปากทางอยู่ที่ลานค้า แต่หมาใจดีครับไม่กัดเห่าอย่างเดียว ส่วนก่อนจะเข้าไปด้านในเราก็จะพบกับลานหินขนาดกว้าง หรือเรียกอีกอย่างหนึ่งว่าตาด มองไปไกลๆจะเห็นพระพุทธรูปประดิษฐานอยู่ บรรยากาศเหมือนอยู่บนดาวอะไรสักอย่าง ส่วนท่อนไม้ที่เห็นอยู่น่าจะเป็นท่อนไม้ที่ชาวบ้านนำมาบริจาค คาดว่าน่าจะเป็นต้นสะแบง ส่วนตรงนี้ก็จะเป็นหินซ้อนกันคล้ายเจดีย์เราจะมาเล่าถึงภูชาติหรือว่าป่าภูชาติกันสักเล็กน้อย ป่าภูชาติเป็นป่าตามพระราชบัญญัติป่าไม้อำเภอเมืองชัยภูมิ จังหวัดชัยภูมิ ตั้งอยู่ทางทิศตะวันออกสุดของเนินเขาภูแลนคา มีถนนหลวงหมายเลข 201 เขตกั้นระหว่างตำบลนาเสียวและตำบลโพนทอง กิโลเมตรที่ 135 ถึง 137 ถนนชัยภูมิแก้งคร้อ ด้านทิศใต้มีแนวผนังเนินเขาภูชาติเป็นเขตกั้น ระหว่างตำบลนาเสียวกับตำบลบ้านเล่า อยู่ทางทิศเหนือของตัวอำเภอเมืองชัยภูมิ พื้นที่ดังกล่าวเป็นป่าลานหินหนอง เป็นลานหินราบ จัดอยู่ในกลุ่มป่าเสื่อมโทรม คือป่าที่มีไม้มีค่า ที่มีลักษณะสมบูรณ์เหลืออยู่บางส่วน ป่าเสื่อมโทรมในลักษณะนี้ สามารถดำเนินการได้2รูปแบบคือ การปลูกป่าทดแทนในพื้นที่ป่าเสื่อมสภาพโดยสิ้นเชิง และการพัฒนาหน้าดินให้มีคุณภาพ ก่อนปลูกป่าเสริมในพื้นที่ป่าเสื่อมโทรมที่ยังมีศักยภาพฟื้นตัวเองได้ตามธรรมชาติ ส่วนบริเวณที่เราเห็นนี้ คือลานธรรม ส่วนด้านหน้าก่อนที่เราจะเข้าไปในเขตสำนักปฏิบัติธรรม พระพุทธบาทภูชาติ เรามาพูดถึงประวัติพระพุทธบาทภูชาติกันดีกว่า พระพุทธบาทภูชาติเป็นสถานที่ศักดิ์สิทธิ์ของจังหวัดชัยภูมิ หลายๆคนในแถบนี้เคยเห็นอิทธิฤทธิ์เป็นลูกไฟพวยพุ่งออกจากบริเวณนี้ในวันพระใหญ่และในรัศมีพื้นที่ใกล้เคียงกันรัศมี 15 กิโลเมตร มีรอยพระบาทคู่ และบ่อน้ำทิพย์อยู่หลายจุด ถ้าหากเราเอาพระพุทธบาทภูชาติเป็นศูนย์กลาง พระพุทธบาทภูแฝดอยู่ทางทิศตะวันออก พระพุทธบาทภูพระจะอยู่ทิศตะวันตกเฉียงเหนือ พุทธบาทสะหงจะอยู่ทางทิศตะวันตกเฉียงใต้ และพระพุทธบาทภูโค้งจะอยู่ทางทิศเหนือ พระพุทธบาทภูชาติมีลักษณะเป็นสำนักสงฆ์และเป็นวัดร้างโบราณที่เคยรุ่งเรืองในอดีต มักจะมีพระธุดงค์เดินทางมาปักกลดบำเพ็ญเพียร มีปูชนียวัตถุสำคัญ คือรอยพระพุทธบาทคู่และบ่อน้ำศักดิ์สิทธิ์ผู้เฒ่าผู้แก่ในบริเวณแถบนี้ ก็รู้กันว่ามีรอยพระพุทธบาทอยู่ในป่าภูชาติ แต่ก็ไม่ทราบว่าประดิษฐานอยู่ที่ไหน อีกทั้งยังมีการนำท่อนซุงมาปิดทับรอยพระบาทณช่วงเวลาหนึ่ง ท่อนซุงเปื่อยผุพัง จนได้มาค้นพบใหม่เมื่อปีพ.ศ. 2559 มีถ้ำโบราณ หรือที่ชาวบ้านเรียกว่าถ้ำพระขี้คั่ง มีพระพุทธรูปทองคำ พระพุทธรูปแก้วประดิษฐานอยู่ ถึงเวลาอันควรจะเสด็จออกมาให้สาธุชนได้สักการะบูชา ตรงกับคำปริศนาพระธุดงค์ที่กล่าวไว้ตามลายแทงว่า ห้วยสามบุงมีสิ่งของคูณ ไผมีบุญจังสิแก้ได้ บ่อนเอาไว้ข้างน้ำสูงใส ใกล้บ่ไกลประมาณเส้นกว่า ผู้ใดเอาได้ เฮ็ดบุญหาแหน่ ในส่วนนี้ผมก็ไม่ทราบว่าพระพุทธรูปทองคำและพระพุทธรูปแก้วถูกประดิษฐานไว้ที่ไหน และลายแทงจากพระธุดงค์อยู่ตรงไหนก็ไม่ทราบ เนื่องจากเวลาผมน้อยและเจ้าอาวาสท่านไม่ได้จำวัดอยู่ เพราะว่าติดกิจนิมนต์ทางไกล จึงไม่ได้คำตอบจากเรื่องนี้ ท่านใดพอทราบเรื่องราวนี้ กรุณาคอมเมนต์ให้อ่านด้วย ซึ่งบริเวณที่เราเห็นอยู่นี้ คือถ้ำพระขี้คั่ง คั่งคือแมลงชนิดหนึ่ง มีลักษณะคล้ายตัวเพลี้ย แต่ว่าเป็นสีแดง ชอบเกาะตามกิ่งต้นไม้เพื่อดูดยางไม้ และขี้ติดตามกิ่งไม้ คล้ายกับน้ำยางติดตามกิ่งไม้ สามารถนำมาทำเป็นแม่สีไว้ย้อมผ้า ไว้เชื่อมด้ามมีด หรือแม้กระทั่งน้ำยาปิดซองเอกสารต่างๆ ผมขอสันนิษฐานว่า บริเวณนี้น่าจะมีพระที่เคลือบด้วยขี้คั่ง หรืออาจจะปั้นจากขี้คั่งเลยก็เป็นได้ ส่วนตรงนี้จะเป็นบริเวณปากถ้ำ ข้างในจะมีพระพุทธรูปพญานาคอยู่ เราสามารถมองทะลุถ้ำได้ มีรูเล็กๆปรากฏอยู่ แต่ก่อนเราสามารถมุดออกจากถ้ำได้เลย แต่เนื่องจากฝนตกฝนเลยสไลด์ปิดถ้ำไว้ มาพูดถึงรอยพระพุทธบาทภูชาติกันดีกว่า รอยพระพุทธบาทภูชาติเป็นรอยพระพุทธบาทเบื้องซ้ายเป็นของดั้งเดิม และรอยพระพุทธบาทมงคลร้อยซึ่งถูกสร้างขึ้นมาควบคู่กับรอยพระพุทธบาทดั้งเดิม มีพระพุทธรูปพระพุทธบารมีสามัคคีธรรมชัยยะ เป็นพระพุทธรูปปูนปั้นสีขาวองค์ใหญ่ประดิษฐานอยู่หน้าถ้ำ เป็นพระพุทธรูปเรืองแสงสร้างครอบองค์เก่า ให้ถูกต้องตามพุทธลักษณะ และมีการประดิษฐานพระบรมสารีริกธาตุจากวัดสะเกศราชวรวิหาร ซึ่งได้รับมอบจากรัฐบาลอินเดียสมัยรัชกาลที่ 5 ให้เป็นศูนย์รวมจิตใจและให้พุทธศาสนิกชนได้สักการะบูชา จึงมีความเชื่อกันว่าผู้ที่ได้มาถึงพระพุทธบาทภูชาติได้ ต้องเป็นผู้มีบุญวาสนาจริงๆเท่านั้น ส่วนคนที่มีบุญหรือไม่มีวาสนา ก็จะมีเหตุอุปสรรคต่างๆ ทำให้ไม่ได้มา ทั้งที่ใจตั้งไว้อย่างเต็มที่แล้วก็ตาม ถ้าหากผู้ใดได้เข้ามาวัดนี้ จะมีเหตุได้เข้ามาอีกอยู่เรื่อยๆ เพราะอำนาจบารมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์และพระบรมสารีริกธาตุที่ประดิษฐานไว้ภายในวัดและในถ้ำ บนถ้ำพระขี้ข้าง จะมีพระมหาอุดบรรจุไว้ในซากก้อนหิน ต่อมาได้สร้างเจดีย์ครอบไว้ มีชื่อเรียกว่า พระธาตุมหาอุด แต่ก็เป็นที่น่าเสียดายที่ผมไม่ได้ขึ้นไป เพราะว่าอยู่บนถ้ำศักดิ์สิทธิ์เกรงว่าจะไม่เหมาะสม และเมื่อวันที่ 20 มกราคม พ.ศ. 2559 พระมหาโยธิน โยธิโก ปัชชาศรี รองศาสตราจารย์ดร.ปริญญาธรรม 9 ประโยค รองเจ้าอาวาสวัดไพรีพินาศ ตำบลในเมือง อำเภอเมือง จังหวัดชัยภูมิ ได้พิจารณาจากภูมิศาสตร์แล้ว เห็นว่าชัยภูมิแห่งนี้เป็นสถานที่ที่เหมาะสมที่จะบำเพ็ญธรรม ปฏิบัติธรรมให้เจริญยิ่งยิ่งขึ้นไป จึงได้เข้ามาดำเนินการต่อยอดและพัฒนา พื้นที่ซึ่งเป็นสัปปายะไม่ใกล้ไม่ไกลจากจังหวัดชัยภูมิ จึงได้เสียสละกำลังทรัพย์ กำลังสติปัญญา อาศัยความสามัคคีและความร่วมมือจากชาวบ้านนาสีชุมชนบ้านเล่า และพุทธศาสนิกชนทั้งหลายที่ได้เป็นกำลังสำคัญในการดำเนินการสืบทอดอายุพระพุทธศาสนา แม้ว่าที่พักสงฆ์พระพุทธบาทภูชาติจะมีการก่อสร้างดำเนินงานผลัดเปลี่ยนมาหลายรุ่นต่อรุ่น เป็นระยะมายาวนานกว่า 80 ปีแล้วก็ตาม แต่ปัจจุบันยังไม่มีสถานภาพเป็นวัดตามมาตรา 7 แห่งพระราชบัญญัติคณะสงฆ์ พ.ศ. 2505 เนื่องจากสถานที่ตั้งพักสงฆ์อยู่ภายในเขตพื้นที่ทางราชการกำหนดให้เป็นพื้นที่ป่าสงวนแห่งชาติ จึงเป็นปัญหาที่ทำให้ยังไม่ได้กรรมสิทธิ์ แต่ด้วยเหตุผลและความจำเป็นที่สมควรจะได้ดำเนินการให้ที่พักสงฆ์ดังกล่าวเป็นวัดโดยสมบูรณ์ในพุทธศาสนา เพื่อเป็นที่พำนักอาศัยและประกอบศาสนกิจตามธรรมวินัยของพระภิกษุสามเนรเป็นสถานที่บำเพ็ญกุศลประกอบศาสนพิธีตามขนบธรรมเนียม ประเพณีของพุทธศาสนิกชน ทั้งเป็นประโยชน์ในการช่วยอนุรักษ์ปกป้องการบุกรุกทำลายป่าและทรัพยากรธรรมชาติได้อย่างดี จึงจำเป็นจะต้องมีการขออนุญาตใช้พื้นที่ป่าสงวนแห่งชาติหรือป่าชุมชนเพื่อให้สามารถดำเนินการสร้างและจัดตั้งวัดให้มีสถานะเป็นนิติบุคคลได้ถูกต้องตามกฎหมายต่อไป ขอขอบคุณข้อมูลจาก สำนักงานศูนย์ปฏิบัติธรรม พระพุทธบาทภูชาติ เอาละครับ ขอสรุปประวัติของวัดพระพุทธบาทภูชาติคร่าวๆนะครับ ที่ป่าภูชาตินี้ก็จะเป็น ภูเขาหินนะครับ เป็นเนินหินที่มีหินเยอะแยะมากมาย แล้วก็มีถ้ำลูกทรงประหลาดที่สามารถลอดไปได้ จึงเป็นสถานที่ที่พระสายธุดงค์ท่าน คิดว่าเหมาะสมในการปฏิบัติธรรม ก็เลยมีพระธุดงค์ผลัดเปลี่ยนหมุนเวียนกันมา ทั้งปฏิบัติธรรมทั้งจำพรรษาที่นี่ และก็มีการค้นพบ รอยพระพุทธบาทเบื้องซ้ายนะครับ ส่วนเบื้องขวานี่เป็นการปั้นขึ้นมาใหม่ด้วยปูน จนกระทั่งมีพระมหาเมธี มาเล็งเห็นพื้นที่ตรงนี้คิดว่าน่าจะพัฒนาไปต่อได้ ก็เลยเข้ามาเป็นเจ้าอาวาสเพื่อพัฒนา พระพุทธบาทภูชาติให้เป็นวัดพระพุทธบาทภูชาติ นั่นเอง